โตโต้ปิยรั
เขตพระโขนงบางนา กาเบอร์สิบเอ็ด
กาก้าวไกลจะไกลกว่าเดิมเลือกโตโต้ปิยรัฐกาเบอร์สิบเอ็ด จากแนวหน้าประชาธิปไตยพร้อมก้าวออกไปรับใช้ทุกคน เขตบางนาพระโขนงโตโต้ปิยรัฐ จากถนนเข้าสู่สภามุ่งแก้ปัญหาด้วยความจริงใจ เพื่ออนาคตที่ก้าวไกล โตโต้ปิยรัฐ ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมกาก้าวไกลจะไกลกว่าเดิมเลือกเบอร์สิบเอ็ดเพื่อวันข้างหน้า โตโต้ปิยรัฐ
พูดในนามของชาวพระโขนงบางนานะครับก็ยึดวันที่สิบสี่พฤษภานี้นะครับก็เป็นการพิพากษาเรามีอำนาจให้เขาสี่ปีวันนี้เป็นวันเดียวที่เราจะคืนอำนาจมาให้ประชาชนฉะนั้นประชาชนจงใช้อำนาจนี้ส่งตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็ไปทำหน้าที่อย่างที่เขาหาเสียงไว้อย่างที่เขาให้นโยบายไว้โดยเฉพาะก้าวไกลนะครับฝากก้าวไกลเขตพระโขนงบางนานะครับบัตรสีม่วงเบอร์สิบเอ็ดนะครับและบัตรพรรคเบอร์สามสิบเอ็ดบัตรสีเขียวฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมจะเข้าไปทำอย่างที่บอกครับว่าเราอยากไปทำการเมืองให้มันดีครับพี่น้องประชาชนที่สำคัญเพราะว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเออใครก็ได้ที่เข้ามาทำหน้าที่ขอให้ปากท้องดีเศรษฐกิจดี เรายืนยันครับว่าเมื่อการเมืองดีมันจะส่งผลต่อสังคมและปากท้องไปโดยปริยายฉะนั้นมันเป็นเอฟเฟกต์ต่อกันเราเชื่อมั่นว่าเมื่อมีการแข่งขันอย่างเสรีเป็นธรรมนะครับทลายทุนผูกขาดทำการเมืองให้มันโปร่งใสตรวจสอบยุติธรรม เอาทหารออกจากการเมืองไปได้ไม่มีการแทรกแซงเตะตัดขารัฐบาลพลเรือนการเมืองการเดินเศรษฐกิจต่างๆต่างชาติในการยอมรับทุกอย่างมันเป็นไปได้เองโดยอัตโนมัติของมันครับเติบโตเองโดยสังคมนะครับฉะนั้นผมเชื่อมั่นอย่างนี้นะครับที่สำคัญก็คือว่า บอกว่าเราไม่มีประสบการณ์ก็เลยไม่ให้โอกาสเราแบบนี้มันยุติธรรมกับเราหรือไม่นะครับถ้าบอกว่าอยากให้เราเข้าไปมีประสบการณ์ก็เลือกเราเข้าไปเป็นรัฐบาลลองดูครับเราก็ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านมาก่อนเราก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมอย่างที่พี่น้องเห็นถ้าวันหนึ่งเราได้เป็นรัฐบาลมันอาจจะดีกว่าเป็นฝ่ายค้านก็ได้นะครับฉะนั้นพี่น้องต้องลองดูลองใช้เราไม่ดีสี่ปีเอาใหม่ครับ
แนวหน้าประชาธิปไตยพร้อมก้าวออกไปรับใช้ทุกคน เขตบางนาพระโขนงโตโต้ปิยรัฐโตโต้ปิยรัฐ พรรคก้าวไกล